ต้องขึ้นรถบัสไปโรงเรียนให้ทัน รอก่อนค่ะ รอด้วยกำลังวิ่งไปแล้วบริตนี่อยู่ไหนเนี่ย เราจะสายแล้วนะ หนูอยู่นี่ค่ะ อ้าย โอ้ยเธอโอเคไหมอะค่ะ คุณลุงคนขับ ดีใจที่ได้เจอนะคะ เธอมาสายแล้วไปนั่งที่ ขับช้าๆกว่านี้ได้ไหมคะกำลังทาปากอยู่ อ๋อไม่นะ ตอนนี้ฉันดูเหมือนโจ๊กเกอร์เลย โอ้ย ฉันไม่ได้หลับไม่ได้หลับนะ โอ้ โอ้สวัสดีค่ะ นี่ระวังหน่อย ฉันจะชนแล้ว โอ้ย หยุดรถบัสเดี๋ยวนี้นะ ไม่เห็นเลยไงว่าคนแก่กำลังข้ามถนนนะ หวัดดีฮะ คนคนขับให้เราไปด้วยได้ไหม รถโรงเรียนไม่ให้เด็กนักเรียนเท่านั้นนะ แต่ย่าพาหลานชายไปส่งโรงเรียนเสมอนะ เออ ก็ได้ขึ้นมาสิครับคุณย่า โอ้ย คุณย่าผมอยู่นี่ฮะ หลานจองที่ไว้ให้ย่าด้วยเก่งมากหลานรัก อ๋อ หนูก็อยู่ตรงนี้นะ มันอึดอัดนะ ยิ่งเบียดก็ยิ่งอบอุ่นไงจ๊ะ กินสิ เด็กดีของย่า อ้ำ โอ้รสสันจังเลย โอ้พอกันทีย่าต้องไปคุยกับคนขับเดี๋ยวนี้ นี่มันแย่มากเลยนะ โอ้ย คุณย่าจะขับรถเองอะ กินให้อร่อยนะ ถ้าอยากให้ถูกใจก็ต้องทำเอง สาวๆ ดูนั่นสิ สไปเดอร์แมนนะ วันนี้สาวๆ มีใครต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม ว้าวเขาหล่อจังเลย สุดยอด แต่ว่าในเวลาต้องไปโรงเรียนแล้ว ให้ฉันไปด้วยนะ โอ้ไม่นะยายแมงมุมพังแล้ว รถบัสก็ออกไปแล้วด้วยจะไปโรงเรียนได้ยังไง อืม ต้องคิดอะไรสักอย่าง คิดสิ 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 โอ้ รถบัสคันต่อไปมาแล้ว หวัดดีฮะ ผมคือสไปเดอร์แมน ขอไปด้วยได้ไหม รถบัสคันนี้ให้เด็กนักเรียนเท่านั้น ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ บอกเลยว่าไม่ หยุดนะให้ผมไปด้วย งั้นเจ็บเข้าไป ฉันบอกแล้วว่าไม่ ได้ยินไหม อะไรกันเนี่ย งั้นฉันจะขึ้นไปบนหลังคา เย้ ไม่รอดจากสายตาของฉันหรอกย่า โอ้ย รถไปเร็วจังเลยฉันคิดว่าฉันกำลังจะเมารถนะ โอ้ไม่นะ จะอ้วกแล้ว โอ้ฉันด้วย สาวๆช่วยฉันด้วยฉันรู้สึกแย่ฉันก็ด้วยฉันด้วย คนคนขับหยุดรถบัสค่ะหนูจะอ้วกแล้ว โอ้ยฉันก็ด้วย ใครก็ได้เปิดประตูเปิดหน้าต่างเราเข้า ลาลาลาอ้า อา นี่เป็นที่ที่ฉันไม่คุ้นเคยเลย โอ้ย อะไรกันเนี่ยใครอะ สวัสดีคนคนขับ ถึงเวลาที่ติงและฉันต้องไปโรงเรียนแล้ว ติง ทักทายคนคนขับสิ ก็ได้เข้ามาสิเวนส์เดย์ แต่อย่าทำให้ฉันกลัวแบบนี้อีกนะฉันเกือบขับชนเธอแล้ว ฉันต่างหากที่เกือบชนคุณ นั่งที่ไหนดีนะติง ฮะตลกชะมัดเลย นายทำได้แค่นี้เองเหรอ แล้วนายอยากเต้นกับตุ๊กตาวูดูของฉันไหม โอ้โอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยมือฉัน ช่วยด้วย ฉันควบคุมมันไม่ได้ เออ โอ้ไม่นะ คุณคนขับขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไม่นะปล่อยนะฉันขับรถอยู่ แย่ที่สุด สนุกชะมัดเลย ไงทุกคนผู้ติดตามของฉันบริตนี่อยู่นี่แล้วและวันนี้ฉันจะรีวิวรถโรงเรียน นี่คือคนขับของเรา ที่นี่มีปุ่มสนุกๆมากมาย และก็พวงมาลัยด้วยล่ะ ดูนี่สิ โอ๊ย ห้ามจับนะไปนั่งที่ซะ เฮ้ยในที่สุดก็สงบสุขแล้ว เออเกิดอะไรขึ้นข้างหลังเนี่ย มาปาร์ตี้กันทุกคนมาเต้นกันเถอะ ปาร์ตี้เหรอไม่มีใครชวนฉันอีกแล้ว เย้ที่นี่เจ๋งเป็นบ้าเลย ใช่แล้วเห็นด้วยเจ๋งมากๆ เป็นอะไรกันเนี่ยหยุดทำไม อ้าวแล้วใครขับรถนะถ้าคุณคนขับอยู่นี่อ้า หลับให้สบายนะเพื่อน นั่นคือรถบัสคันที่สิบของฉันแล้ว
ให้ตาย เศร้าชะมัดอ๋อรถบัสเออไปส่งเราได้ไหม ฮะให้ตายเถอะ อืมน่าสนใจจังเลย
ต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยได้เวลาไปแล้วนะ
ทำไมเรามาหยุดกลางป่า อืม มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
น้ำมันเบนซินหมดน่ะสิ นี่มันหายนะชัดๆเลย
ไม่ต้องห่วงหนูรู้ว่าต้องทำยังไง
ถามจริงอะ
ในการทำน้ำมันเบนซินเราต้องผสมสารประกอบสองสามอย่าง แบบนี้พร้อมแล้วค่ะ
ฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะแต่ก็คุ้มค่าที่จะลอง ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องอย่างนี้สิ ทุกคนจับให้แน่นๆนะ
ว้าว เราอยู่ในอวกาศฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตลอดเลย สวยจัง
เราอยู่ในนี้ได้ยังไงอะ ไม่เข้าใจเลย เราต้องเลี้ยวขวาแล้ว โอ้โห โอ้ เรากำลังกลับไปยังโลก ทุกคนจับแน่นๆนะ โอ้โอ้ฉันคิดว่าเราปลอดภัยแล้ว โอ้ เจสเธอตั้งใจทำใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะคุณคนขับชอบไหม ดูสิว่าฉันเจออะไรอะ เธอชอบใช่ไหมเออก็ใช่นะแต่นายให้ดูแล้วอะ โอ้ย ง่วงจังเลยเห็นแล้ว
โอ้
ฉันรู้แล้วว่าเธอชอบอะไร ว้าวเจ๋งไปเลยโปเกบอลจริงๆอะ
โอ้ไม่นะ
ปิกาปิกาสวัสดีทุกคน
เออปิกาจูเธอต้องกลับเข้ามานะก่อนที่คนขับจะเห็นเข้านะ
ปิกาปิกาไม่เป็นไรหรอกที่นี่น่าสนุกจังเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะหนูคือปิกาจู
นี่ห้ามรบกวนนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ งั้นเจอพลังของฉันเป็นไง
ช่วยด้วย โอ้ไม่นะฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ขอโทษนะครับผมจะจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวนี้
แย่เหม็นจังเลยอะ
ใครก็ได้ทำอะไรสักอย่างช่วยด้วย
เอ๊ะ พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ย ฉันแค่ไม่ได้อาบน้ำสองวันเองนะ ให้ตายกลิ่นเหม็นอะไรขนาดนี้ ทุกคนมีท่าทีแปลกๆงงจังเลยไม่เข้าใจอ่ะ โอ๊ยอากาศบริสุทธิ์ ฉันหายใจไม่ออกช่วยด้วย โอ๊ย ขอความช่วยเหลือ
นี่มันแย่ที่สุดแล้ว แมนดี้ฉันคิดว่าถึงเวลาที่เธอต้องลงไปแล้วล่ะ
ไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยช่างเถอะ
ช่วยด้วยรถบัสควบคุมไม่ได้แล้ว
อ้า
นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าฉันนั่งอยู่ในรถบัส ไร้สาระน่ะไม่ต้องกลัวเจสมันต้องสนุกแน่ แล้วเธอจะชอบ
แม่จ๋าเราจะชนแล้ว ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย ฉันจะได้รอดจากอุบัติเหตุ โอ้แล้วถ้า มันรุนแรงล่ะ แค่เข็มขัดเส้นเดียวไม่พอหรอก มีหมวกกันน็อกด้วย ถุงลมนิรภัยก็พร้อมแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียแขนขา โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงจุดหมายแล้วโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เพื่อนๆรอฉันด้วยฉันออกไปไม่ได้อะช่วยด้วย สวัสดีทุกคนเป็นไงกันบ้าง ฉันคิดไปเองหรือว่าเธอตู้เย็นมาเป็นกระเป๋าเป้เนี่ย โอ้รู้สึกหิวจังเลยอะ ถึงเวลากินอาหารว่างแล้ว ดีนะที่ฉันเอามันติดตัวไปด้วยทุกที่ อืมมอทิเซลส์ มีสนิกเกอร์สแล้วก็แฟนต้าด้วยสุดยอด อืมแต่ฉันยังไม่อิ่มเลย โอ้ฉันเห็นลูกกวาด ใช่แล้วที่เราต้องการ โอ้ใส่ใหม่ก็น่ากินเท่าที่นะชอน นี่เอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ ยำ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  โอ้แล้วกินอะไรกันเนี่ย โอ้คุณคนขับกำลังกินแซนด์วิชฉันก็อยากกินเหมือนกัน หวังว่าเขาจะไม่ว่าอะไรนะ อะไรอ่ะ นี่เฮ้ยหยุดนะเอาแซนด์วิชของฉันขึ้นมา ฉันยังกินไม่อิ่มเลย โอ้ยแย่ที่สุดเลย เฮ้ยวันนี้ฉันไม่อยากลุกจากเตียง แต่ว่าต้องไปโรงเรียนนะ เลยตัดสินใจนอนระหว่างทาง
เออช่างเถอะ
อ๋อฝันดีจังเลยวันนี้
เรามาถึงแล้วนะทุกคน
เย้ในที่สุดก็เลิกเรียนแล้ว
อยากกลับไปเล่นเกมที่บ้านจัง
เฮ้ย bye bye ทุกคนวันนี้ดีจังไปนอนก่อนนะ เอาล่ะสาวๆใครจะเปิดก่อน งั้นมาเปิดพร้อมกันนะ และคืออะไรพิซซ่าเอมม่าได้เวอร์ชันราคาถูก ส่วนแมรี่ได้แบบที่ทุกคนชอบ โอ้โห นี่มันพิซซ่าสุดพรีเมียม มีอาอย่าเพิ่งสลบไปนะ ทุกอย่างโอเคไหมเยี่ยมได้เวลาดูความสวยงามนี้แล้ว ว้าวนี่มันพิซซ่าใส่หอยแมลงภู่ดูแพงหรูหราสุดๆแต่มีอารู้สึกไม่อยากกินเลย และเอาส่วนเกินออกไป ระวังด้วยสิ และทีนี้ถึงเวลาลองแล้ว เป็นไงบ้างมีอา ขยะแขยงอะไม่อร่อยเลยอยากล้างลิ้นด้วยซ้ำโอ้ดูเหมือนเธอจะมีไอเดียแล้ว เธอเอาช้อนส้อมมา และจากนั้นก็หั่นขอบออก หรือว่าเธอจะโยนทิ้ง
Okay.
ไม่อยากจะเชื่อเธอชอบกินขอบมากกว่า
Yes.
งั้นก็กินให้อร่อยนะ แบบนี้สิถึงเรียกอร่อย แมรี่ตาเธอแล้ว พิซซ่าสุดโปรดของฉัน อ๋อรสชาติไม่เหมือนใครเลย
No!
ไม่หยุด อะไร จะเอาขอบเหรอก็ได้ เพี้ยนจริงๆเลย ช่างเถอะฉันมีพิซซ่าฉ่ำๆอีกตั้งหลายชิ้น มากินสองชิ้นพร้อมกันเลย และก็สามชิ้นพร้อมกัน และชิ้นสุดท้าย สุดยอด เอมม่าถึงตาเธอแล้ว ดูเหมือนว่าเอมม่าจะไม่คุ้นเคยกับพิซซ่าแช่แข็ง ต้องอุ่นก่อนนะไม่ใช่ตีเอมม่าคิดสิคิด อะไรเหรอ
Hello.
โอ้นั่นไงเชฟส่วนตัวของเอมม่าเขาจะทำพิซซ่าให้เธอ ช่างวิเศษเหลือเกินที่มีเชฟเป็นของตัวเอง จะพูดอะไรได้การมีชีวิตที่ร่ำรวยก็มีข้อดีมากมาย ใช่แล้วใครๆก็อิจฉาทั้งนั้น
Uh-huh.
โอ้พิซซ่าของเธอพร้อมแล้ว ออกมาน่ากินมาก เอมม่าปฏิบัติตามมารยาททุกอย่างแบบผู้ดีจริงๆ เชฟพร้อมที่จะเสิร์ฟพิซซ่าแล้ว ว้าวนั่นมันทองคำแท้
Goodbye.
สวยงามมากและต้องอร่อยมากแน่ รีบชิมเร็วเข้า ชิมนี้ฉ่ำมากแน่ เออ บางทีจานที่ดูดีก็ไม่ได้อร่อยเสมอไป แมรี่แทบรอไม่ไหวจะได้เห็นจานของตัวเอง โอ้ มันคือพาสต้า ดูไม่น่ากิน แต่มีอาเห็นแล้วน้ำลายไหล แมรี่ถึงเวลาลองแล้ว เธอใช้ส้อมม้วนพาสต้าขึ้นมา แล้วก็เคี้ยวเข้าไป ดูเหมือนแมรี่จะไม่ชอบรสชาติของพาสต้าจานนี้ และแน่นอนพาสต้าแท้ๆต้องมีซอส และที่ดีที่สุดก็คือซอสมะเขือเทศ ยิ่งมีซอสเยอะก็ยิ่งอร่อย ดูเหมือนเอมม่าจะไม่ชอบแบบนี้เท่าไหร่ ระวังด้วยแมรี่ มีอาจับตาดูจานของเธออยู่ ทีนี้ก็ลองได้แล้ว อืม อร่อยจังเลยอะ เอมม่าแค่เห็นก็เบะปากแล้ว นี่มันวิเศษเหลือเชื่อ อร่อย มีอาตาเธอแล้ว เอาล่ะมาดูกัน โอ้โห มันคืออะไร พาสต้าเส้นสีดำกับอาหารทะเล ดูน่ากินแต่เรารู้มาตั้งนานแล้วมีอาไม่ชอบอาหารทะเล แต่เอมม่าอยากได้จานนี้จริงๆ เราเข้าเอมม่ามาดูว่าเธอได้อะไร โอ้โห ดูเหมือนว่าเอมม่าจะได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอาล่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าหญิงกินกันเลยนะ ดูเหมือนเราต้องใช้ความคิด เอมม่าต้องรีบกอบกู้สถานการณ์ อ๋อ รู้แล้ว และสิทธิพิเศษอีกอย่างของการเป็นคนรวยก็คือเงิน มีอาเธอคิดยังไงกับข้อเสนอนี้ ว้าว ดูเหมือนว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะดึงดูดเธอมากกว่าเงินซะอีก และตอนนี้ทุกคนก็มีความสุขแล้ว ในที่สุดเอมม่าก็ได้เพลิดเพลินกับพาสต้าซีฟู้ดที่เธอโปรดปราน และมีอาก็กำลังกินบะหมี่อย่างมีความสุข ส่วนแมรี่ แมรี่เธอได้เงิน จะพูดอะไรได้ล่ะ ข้อตกลงครั้งนี้ประสบความสำเร็จ เอาล่ะ ดูเหมือนเอมม่าจะมั่นใจขึ้นและอยากดูจานของเธอก่อน งั้นมาดูกัน มันคือกาแฟสำเร็จรูป เอมม่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ใช่ เธอต้องการความช่วยเหลือกับซองกาแฟอย่างแน่นอน เดี๋ยวเมีอาจะเล่าประสบการณ์ของเธอให้ฟัง เอาแก้วมาให้ฉันด้วย เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนะ แกะซอง จากนั้นเทผงกาแฟลงไปในน้ำร้อน และคนๆๆเรียบร้อย เฮ้ยกลิ่นหอมจังเลย นี่คือกาแฟที่ฉันชอบ เอาไปสิ เครื่องดื่มของเธอพร้อมแล้วเอมม่าได้เวลาลองจิบแรกและ ใช่ ดูเหมือนกาแฟแก้วนี้จะไม่ถูกปากเอมม่าเจ้าหญิงของเราไม่คุ้นเคยกับกาแฟแบบนี้ เสียใจด้วยนะที่รักแต่เธอต้องดื่มกาแฟนี้ให้หมด และมันคือกฎของ challenge แต่ว่ากฎมีไว้แหกใช่ไหมล่ะอ๋อหวัดดีหวัดดี เทที่ไหนดีอะ แบบนี้แล้วกัน ฉันดื่มหมดแล้ว ตอนนี้ตาพวกเธอ อ๋อ มันคือคาปูชิโน่ของ Starbucks ของโปรดเลยแทบเราไม่ไหวที่จะลองอ๋อรสชาติเข้มข้นฉันสามารถดื่มแก้วแบบนี้ได้อีกห้าแก้ว และยังมีครีมเหลือด้วยฮะมีอากาแฟของเธอรออยู่นะ ไม่อยากจะเชื่อกาแฟสวยงามมากสีทองอร่ามและสวยงามมีอาหวังว่าเธอจะชอบนะโอ้ยมีอามารยาทของเธอหายไปไหนอุ๊ย มันไปอยู่ที่บนโต๊ะของแมรี่ได้ยังไงอย่าแยงอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ มีอาได้เวลาลองช็อกโกแลตแสนอร่อยแล้ว ว้า นุ่มนิ่มอร่อยจังเลย แล้วนี่คืออะไรอบเชยเหรอ เออเออ ใช่มีอาอย่าใส่เยอะเกินไป เฮ้ยก็ได้แล้วยังไงต่อ กาแฟ จริงๆมันก็อร่อยมากเลย ไม่อยากจะเชื่อดูเหมือนกาแฟสีทองทำให้ฟันของเธอกลายเป็นสีทอง แล้วนี่คืออะไรอีก น้ำเปล่าเหรอน้ำก็ดีนะ เพราะว่ามันเอาไว้ล้างฟันของเธอได้ ช่างเธอแบบนั้นก็ได้ เอาล่ะครั้งนี้เรามีอะไร เบอร์เกอร์ บ้าไปแล้วแมรี่ได้เบอร์เกอร์ราคาถูก แต่ มีอาได้เบอร์เกอร์ที่ฉ่ำมากแล้วนี่คืออะไรเบอร์เกอร์สีทองสำหรับสาวทองคำเอมม่ามีความสุขมาก โอ้ดูเหมือนมีอาจะหิวจริงๆและตรงหน้าเธอมีเบอร์เกอร์ที่น่ากินขนาดนี้ เธอกินเหมือนหมูเหรอ แล้วทำไงได้ล่ะเธอกินหมดแล้ว อย่างที่เขาพูดว่าอย่าเก็บไว้คนเดียว และชิ้นสุดท้าย ใช่มีอามารยาทไม่ใช่จุดแข็งของเธอ เอาละตอนนี้ถึงตาของแมรี่ ให้ตายเหอะเบอร์เกอร์ห่วยแตก อ๋อใช่แล้ว ซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง แค่ต้องใส่ลงไปเยอะๆและจากนั้นก็มาลองกันค่ะ และนี่มันคือคนละเรื่องเลยอร่อยมากๆดีงามสุดๆ
Ew, gross!
เป็นยังไงบ้าง นี่คือเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดฉันเคยกินเลย เอมม่าถึงตาเธอแล้ว
Hmm.
เอมม่าพร้อมจะลองเบอร์เกอร์สีทองของเธอแล้วแต่ยังขาดอะไรบางอย่าง ตอนนี้คนรับใช้นำสิ่งที่เธอต้องการมาให้ เบอร์เกอร์ต้องกินด้วยถุงมือ และเบอร์เกอร์สีทองต้องกินกับถุงมือสีทอง มันสมเหตุสมผล ทีนี้ก็ลองได้แล้ว อืม นี่มัน ละมุนละไมเบอร์เกอร์สีทองควรอยู่ในรายชื่อเมนูของเอมม่าส่วนพวกเธอก็อิจฉาต่อไป เอาล่ะถุงมือได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เอมม่าไม่ต้องการมันอีกต่อไปสำหรับเอมม่ามันคือขยะ แต่ของสาวๆคือสมบัติ
Uh-huh.
สาวๆมานับพร้อมกันนะสามสองหนึ่งมีอาทำอะไรอะ โดนัท มันดูธรรมดาธรรมดาแต่บางครั้งอาหารที่เรียบง่ายก็อร่อยที่สุด เอาล่ะได้เวลาลองโดนัทแล้ว แล้วมีอาจจะชอบมันไหมหรือว่าเธอแค่หิวมาก ยังไงก็ตามโดนัทของมีอาหมดแล้ว และคนต่อไป
Uh-huh. Come on!
เอมม่าตาเธอ ก็ได้มาดูกัน ฮ่อ แป๊บหนึ่งนะ พนักงาน ทำไมช้าจังเลย ขอบคุณไปได้แล้ว ช้อนส้อมสีทองที่ฉันชอบทีนี้ก็ลองได้หั่นโดนัทเป็นชิ้นๆแบบนี้แหละ อืมโอ้โห อร่อยเหลือเชื่อ ครีมแสนวิเศษน้ำเชื่อมสุดยอด หยุดกินไม่ได้แล้ว มาถ่ายรูปเธอกันดีกว่า เหนียวเหนียวโอ๊ย อะไรอะไม่นะห้ามทำแบบนั้น แมรี่เปิดจานของเธอสิ อะไรกันเนี่ยโดนัทสีทองหรูหรามาก มันเคลือบด้วยทองคำ อร่อยจังเลยฉันคิดว่าทองคือสิ่งที่ทำให้จานนี้แพงและสวยงามและอร่อยมากๆ เหลือเชื่อโดนัทหายเข้าไปในปากของแมรี่แล้วโดยปกติผู้คนมักจะพยายามยืดความสุขออกไปแต่ไม่ใช่ครั้งนี้